วิธีเช็คเฟสและเพจนะคะว่าละเมิดลิขสิทธิ์หรือไม่ค่ะ มาดูกันค่ะ
อันดับแรกเลยนะคะ เราไปคลิกแอป Facebook โอเคค่ะ แล้วก็ไปที่หน้า หน้าเมนู เมนูก็จะมีพวกแดชบอร์ด มีเรียว มีอะไรตรงนี้ ให้เราเลื่อนลงไปด้านล่างค่ะ ไปตรงที่ความช่วยเหลือและการสนับสนุนนะคะ โอเคค่ะ ปึ๊บ คลิกลงไป แล้วเราก็ไปคลิกเลือกที่กล่องข้อความการสนับสนุน เนี่ยค่ะ นี่คือไฟล์งาน นี่คือหลังบ้านของเรานะคะ เนี่ยมีการรายงานไหม รายงานเกี่ยวกับผู้อื่น เนี่ยค่ะ ว่าคนอื่นแจ้งว่าข้อมูลเรามีสแปมมีอะไรหรือเปล่า อันนี้ไม่มีนะคะของครูดวง แล้วก็การแจ้งเตือนของคุณเนี่ยมีอัปเดตใหม่หนึ่ง โอเคนี่ค่ะ เดิมทีแล้วจริงๆแล้วมีเก้านะคะ อันนี้เหลือแปด ครูดวงเพิ่งลบหนึ่งรายการไปนะคะ ที่เป็นรายการเอ่อขอเป็นตัวแทนพรีเซนเตอร์งานวันภาษาไทยนะคะ ซึ่งซึ่งมันมีเพลงที่ติดลิขสิทธิ์นะคะ เพิ่งลบไปหนึ่งอัน แต่ว่าเดี๋ยวรายการที่เหลือเนี่ย เหลือแปดรายการก็คงจะต้องลบทยอยลบตามไปทีหลังนะคะ โอเค นี่ก็ให้ดูหลังบ้านของครูดวงนะคะ แล้วก็ตรงอื่นๆอีกนะคะ ตรงอื่นๆอีกนี้รู้สึกว่าจะเป็นข้อความที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนชื่อเพจนะคะ ตอนนั้นครูดวงน่าจะเปลี่ยนชื่อเพจแล้วเปลี่ยนไม่ถูกวิธีอะค่ะนะคะ อันนี้ให้ให้มาดูหลังบ้านให้เพื่อนๆดูในดูเป็นแนวทางนะคะ เดี๋ยวเราอันนี้แค่แค่มาดูว่าอ๋อเราจะมาเช็คได้ไงว่าหลังบ้านของเราสะอาดหรือเปล่านะคะ เราควรที่จะใช้เพจนี้ทำต่อใช้โปรไฟล์ส่วนตัวทำหารายได้ต่อหรือว่าเราจะไปสร้างเพจใหม่นะคะ อันนี้ก็อยู่ในดุลพินิจนะคะ ถ้าไม่เยอะเท่าไหร่ก็น่าน่าจะใช้ได้นะคะ เพียงแต่ต้องไปทำความสะอาดตรงนี้ให้สะอาดนะคะ เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะโพสต์ขัด อันนี้ที่ครูดวงแจ้งเมื่อเมื่อวันก่อนนะคะเนี่ยค่ะ ยังยังไม่ทันลบนะ แต่ครูดวงเจอแล้วแหละว่าว่ามันมันเป็นเป็นเป็นลิงก์ไหน แต่ว่าหาลิงก์ตรงนี้จริงๆไม่เจอนะคะ ข้อความสองไอตัวเนี้ยที่ที่ที่พอคลิกเข้าไปแล้วมันไม่เป็นแบบนี้มันเป็นอันอื่น เดี๋ยวครูดวงจะทำคลิปอีกอันนึงนะคะ ให้ดูรายละเอียดนะว่าลึกเจาะลึกลงไปมันเป็นอะไรนะคะ เนี่ยอันนี้มันมีสองข้อความ ครูดวงไม่เห็นด้วยกับคำตัดสิน เมน แต่เราไปคลิกดูแล้วมันไม่ใช่นะคะ มันมันไม่ใช่อันเนี้ยอ่าเดี๋ยวครูดวงจะมีอีกคลิปหนึ่งที่ให้ดูรายละเอียดเลยนะว่าครูดวงคลิกเข้าไปแล้ว คลิกของวันที่ยี่สิบ ยี่สิบแปดนะคะ มันคืออะไรเนี่ยยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าที่เขาแจ้งมา มันมียี่สิบเก้ามิอ๋ออันนี้ยี่สิบเก้ามีนา อ๋อ กับสองกุมภาโอเค โอเค ยี่สิบเก้ากับสองเมื่อวานนี้เหรอคะ เมื่อวานนี้ แต่ทำไมพอคลิกลิงก์เมื่อวานนี้คือมันมันแจ้งมาว่าวันที่ยี่สิบแปดนะคะวันที่ยี่สิบแปดครูดวงไปดูลิงก์แล้วมันไม่ใช่นะแต่พอคลิกลงไปแล้วมันเป็นของยี่สิบเก้ามีนากับ อ่าอะไรเมื่อกี้สองกุมภานะคะ เนี่ยมันเป็นสองกุมภานะ ต้องต้องลงไปเช็คอีกทีนึงนะคะต้องต้องตามจี้อีกทีหนึ่งโอเคค่ะเนี่ยค่ะเพื่อนๆก็พิจารณานะคะของของของใครเป็นยังไงบ้างนะคะอ่าบอกเล่ากันบ้างนะคะ โอเคค่ะวันนี้ครูดวงก็แนะนำเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ